กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Inkspa ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเครื่องที่ตอนนี้กำลังฮิตและเป็นเทรนด์ดังไปทั่วประเทศเลยตอนนี้ก็คือเครื่อง DFT ก็คือเครื่องที่สามารถปริ้นลงบนฟิล์ม ผ่านตัวรอยกาว ผ่านตัวออกมา และตัวงานตัวนี้ไปรีดลงบนตัว Product ของงานเราได้เลย เครื่องตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยได้ถูกพัฒนาและผลิตออกมาเพื่อทดแทนในเรื่องของการใช้งานบล็อกสกรีนซึ่งอย่างที่เพื่อนๆพี่น้องทราบกันก็คือ อย่างงานบล็อกสกรีนเนี่ยเราต้องมานั่งแกะตัวบล็อกตัวงานนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหรือมีลายอย่างอื่นเข้ามา ก็ต้องไปแกะบล็อกสกรีนใหม่ แล้วก็มาทำการแกะลายแล้วก็ทำงานใหม่ แต่ในตัวของปัจจุบันเนี้ย DFT เนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีในเรื่องของการพิมพ์งานเข้ามาโดยพิมพ์ผ่านหัวพิมพ์ซึ่งเป็นระบบดิจิตอลแล้ว เราไม่ต้องไปนั่งแกะบล็อกหรือทำอะไรให้มันเสียเวลา สามารถอัปเดตตัวงานขึ้นมาโหลดตัวงานเข้าไป แล้วก็สั่งพิมพ์งานออกมาได้เลย โดยที่วิธีการทำงานง่ายนิดเดียวครับผมทีนี้เราจะมาพูดถึงส่วนประกอบต่างๆ ในตัวเครื่องกันว่าเครื่องตัวนี้มีอะไรกันบ้าง ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีอย่างที่เห็นตรงส่วนนี้ก็คือตัวเครื่องปริ้นตรงนี้จะทำงานโดยมีทั้งหมด 5 สี ก็คือสี CMYK ปกติ แล้วก็มีส่วนของสีขาวเพิ่มเข้ามาเพื่อเป็นตัวรองพื้นในการทำงาน แล้วส่วนต่อมาจากตัวเครื่องปริ้นก็จะเป็นตัวเครื่องอบ ก็คือเจ้าตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็น เดี๋ยวเราจะมาลง detail กันว่า ในส่วนประกอบต่างๆ ตรงนี้มีอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์แล้วก็ มีข้อดียังไงบ้าง ครับในส่วนของเครื่องพิมพ์เนาะ จากที่เราเห็นตรงนี้นี่คือแท้งหมึกของเครื่องก็จะมีสี เรียงกันสีสี CMYK แล้วก็มีตัวสีขาว ในระบบของเครื่องเองก็จะมีตัวของมอเตอร์ตัวนี้ ซึ่งจะเซตค่าไว้ auto ในการปั่นตัวหมึกสีขาวไม่ให้ตกตะกอน ตัวนี้เนี่ยหมึกสีขาวเนี่ยเขาจะมีการส่วนผสมของตัวยางพาราขึ้นมาเพื่อให้มีความหนืดแล้วก็ไว้รองสีตัวงานสีสีเวลาพิมพ์งานออกมา และในระบบตัวนี้เองเนี่ยก็ยังมีสายโยงขึ้นมา 2 เส้นนะครับ ปกติแล้วเวลาเครื่องปริ้นหมึกเข้าเนี่ยมันจะมีอยู่เส้นเดียวอยู่แล้ว แต่ว่าของเครื่อง DFT เจ้าเครื่องตัวนี้จะมี 2 เส้น คือหมึกขาไปและหมึกขากลับ โดยที่จะมีตัวปั๊มที่อยู่ด้านหลังเครื่อง จะเป็นตัวหมุนเวียนระบบหมึกสีขาว เพื่อไม่ให้ตันในท่อ เพื่อให้หมึก ไหล flow ในการทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับผม จากหมึกตรงเนี้ยไหลไปตรงโน้นตัวหัวพิมพ์ เครื่องตัวนี้ก็จะมีหัวพิมพ์ทั้งหมด 2 หัว ซึ่งจะแยกกันชัดเจนจะเป็นหัว CMYK 1 หัว อีกหัวหนึ่งจะเป็นหัวสีขาว เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหน้าตาตรงหัวพิมพ์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือส่วนของหัวพิมพ์ของตัวเครื่อง DFT เราจะใช้เป็นหัวของ Epson 4720 จำนวน 2 หัวอย่างที่ผมอธิบายตอนแรกก็คือ มันจะเป็นหัวสี CMYK 1 หัว และเป็นหัวสีขาวอีก 1 หัว จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะมีฝา cover ปิด หนาแน่นอยู่แล้ว แต่อันนี้คือเปิดให้เพื่อนๆเห็นว่า ตัวของหัวพิมพ์เนี่ยจัดวางอยู่ในแบบไหนอย่างไร ในส่วนต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องอบตัวนี้เนี่ยหลักการทำงานของมันคือเวลาหลังจากพิมพ์มาเสร็จเนี่ยจะมีแผ่น plate ตรงนี้รองตัวงานออกมาแผ่น plate ตรงนี้จะมีฮีเตอร์เพื่อจ่ายความร้อนให้กับตัวงานที่ออกมาให้สีมันไม่แห้งเกินไปเพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวนี้เนี่ย รับรองว่าออกมาเนี่ยสีอาจจะแห้งก่อนที่จะไปโรยกาวกาวอาจจะไม่ติด 100% ปกติเนี่ยตามหลักเราจะให้เปิดอุณหภูมิอยู่ที่ 50 องศาถึง 70 องศา เพื่อหล่อเลี้ยงตัวหมึกไว้ไม่ให้แห้งหลังจากตัวงานปริ้นออกมาเนี่ยก็จะมาผ่านตัวช่วงนี้ก็คือตัวโรยกาวเจ้าที่ของเราก็จะโรยกาวผ่านช่องนี้ เพื่อให้กระจายไปทั่วตัวงานก็จะมีตัวแกนตัวนี้เนี่ยเป็นตัว หมุนกาวออกมาเรื่อยๆเพื่อ ให้ผงกาวเนี่ยหล่นลงไปที่ตัวงานซึ่งกาวของเราที่ใช้ตัวนี้เนี่ย จะมีความละเอียดที่ 180 ไมครอน ซึ่งกระจายทั่วตัวงานแล้วก็ละลายในอุณหภูมิที่เรากำหนดนะครับตรงนี้งานจะถูกจ่ายออกมาทางนี้หลังจากโรยกาวเสร็จหลังจากตัวงานออกมาตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ากาวจะหล่นมาบริเวณนี้ลงมาบนตัวงาน หลังจากนั้นเวลางานปริ้นมาเนี่ยมันจะถูกตัวแกนโรลข้างหน้าเนี่ยดึงตัวแผ่นฟิล์มเคลื่อนที่ผ่านขึ้นมาผ่านตัวตีกาวตรงนี้ตัวตีกาวตรงนี้มีหน้าที่เพื่อเคาะกาวส่วนเกินออกให้หมดเหลือแต่ตรงตัวงานจริงส่วนต่อมาตัวงานที่ไหลขึ้นมาบนตัวอบตัวนี้ตัวอบตัวนี้ของเราจะมีฮีเตอร์อยู่ทั้งหมด4ตัว นะครับอยู่ด้านในเดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆได้ดูอันนี้ นี่คือหลอดฮีเตอร์ด้านในเนาะ จะมีอยู่4หลอดตรงนี้เนี่ยอุณหภูมิในการอบตัวกาวและตัวงานตรงนี้เนี่ยตามหลักแล้วจะใช้อยู่ที่120 องศาถึง140 องศาซึ่งจะเป็นเกณฑ์ที่ ทำให้เม็ดกาวเนี่ยละลายได้อย่างพอดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็แล้วแต่ว่าลูกค้าแต่ละเจ้าเนี่ยใช้กาวที่เม็ดความละเอียดหรือความหนาแค่ไหนนะครับอาจจะไม่เหมือนกันต้องลอง test กับตัวงานดู หลังจากนั้นเนี่ยก็จะลงมาก็จะมีตัวเป่าแห้งตรงนี้เพื่อเป่าให้ตัวกาวที่ละลายเสร็จแล้วเนี่ยแห้งสนิทก่อนที่จะเข้าเครื่องโรลตัวนี้ โดยเครื่องโรลด้านหน้าตรงนี้เนี่ย จะมีระบบที่เป็นเซ็นเซอร์ทำงานแบบ auto และ manual ทำได้ทั้ง2โหมด ซึ่งตัวงานเวลาไหลออกมาเพื่อนก็จะงงว่าเอ๊ะมันมาตรงนี้แล้วมันจะรู้ได้ไงว่าระยะเวลามันเท่ากันหรือเปล่า อันนี้เนี่ยทางโรงงานก็ได้ออกแบบผลิตกันมาแล้วก็คำนวณเวลากันอย่างพอดีแล้วที่ว่างานจะเคลื่อนผ่านตรงนี้และกาวจะละลายออกมาได้อย่างพอดี ทำให้ตัวงานออกมาสวยงาม ครับผม ก็พูดถึงในเรื่องของตัว DFT เนาะอย่างแรกที่เราได้มาก็คือต้องเป็นไฟล์งานที่เราได้มา เราต้องทำการ spot สีก่อนโดยการใช้ตัวโปรแกรม Photoshop ไปที่ไฟล์ที่เราจะทำหลังจากที่เราเอางานเข้ามาอย่างแรกที่เราต้องเช็คเลยคือตัวไฟล์ของเรานั้นเป็น RGB หรือเป็น CMYK ถ้าเป็น RGB อยู่ให้เปลี่ยนเป็น CMYK นะครับโดยจะอยู่ที่ Image ตรงนี้แล้วก็โหมด สังเกตง่ายๆถ้ามันเป็น RGB มาปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือใน Channel เนี่ยมันจะมีแค่ 3 สีก็คือ R G B ตัวนี้ 3 ตัว ซึ่งถ้าเราเอาตัวนี้ทำ Spot Color ไปแล้วเนี่ยแล้วเอาไปใช้ในงานจริงเนี่ยเครื่องปริ้นจะไม่เห็นตัวสีขาวนะครับ เพราะว่ามันไม่ครบองค์ประกอบ องค์ประกอบมันคือ CMYK แล้วก็มีสีขาวเพิ่มขึ้นมาอีกสีหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนให้เป็นตัว CMYK ก่อน เพื่อให้ครบองค์ประกอบในการสั่งพิมพ์งานนะครับ ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เช็คไฟล์เรียบร้อยเป็น CMYK แล้วเราจะ spot สีด้วยการใช้shortcut ตัวฟังก์ชันเขาซึ่งเป็นตัว Magic Wand นะครับ เพื่อ mark จุดเพื่อที่จะ spot สี คลิกไปบนตัวงานหนึ่งครั้งจะเห็นได้เลยว่ามันจะจับตัวไฟล์ทั้งหมด เพราะนั้นเราจะเอาแค่ตัวงานด้านในที่เป็นตัวรูปภาพของเราคลิกขวาที่ไฟล์ไปที่ตัว Select Inverter เพื่อจับเฉพาะตัวงานด้านใน หลังจากนั้นหลังจาก mark เสร็จปุ๊บ ขั้นตอนต่อมาคือการ spot สีไปที่ Channel นะครับ ถ้าไฟล์มีการล็อกอยู่ตรงนี้ให้ปลดล็อกตัวไฟล์ออกก่อนนะครับ ไปที่ Channel ไปที่ New Spot Color ในส่วนของตรงนี้เนี่ยด้วยความที่ Maintop ของเครื่องผมเนี่ยใช้คีย์ลัดในการจับตัวสีขาวเป็น W1 เราก็ต้องคีย์ชื่อเขาให้เป็น W1 เพื่อที่เราไปทำงานต่อไปในขั้นตอนที่ใช้ Maintop เนี่ยให้เขาสามารถเห็นสีที่ spot ได้ว่าตรงไหนคือตัวสีที่จะต้องลงสีขาว ส่วนสีตรงนี้เนี่ยที่เป็นตัว spot สีเนี่ยแล้วแต่เราเลยจะเลือกเป็นสีดำสีฟ้าสีน้ำเงินสีอะไรก็ได้แล้วแต่เราเพื่อให้เห็นรอย mark บนตัวงานว่าตัวสีขาวเนี่ยจะลงบริเวณไหนบ้าง หลังจากทำการ mark ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วกดโอเคได้เลยและเซฟไฟล์ออกไปเป็นไฟล์ TIFF นะครับ เพื่อป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นบนตัว Maintop เพราะ Maintop เนี่ยบางทีเขาจะมี bug กับพวกไฟล์ประเภทอื่นผมลอง test 01อ่ะเซฟปุ๊บ ตรงนี้ก็ไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มก็เซฟได้ตามปกติของตัวงาน ขั้นตอนต่อมาเราจะไปที่โปรแกรมตัว Maintop นะครับ เพื่อที่จะ rip ตัวไฟล์ตัวนี้เพื่อไปปริ้นบนเครื่องปริ้นเรา หลังจากที่เข้ามาใน Maintop แล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ทำเลยก็คือเราก็ต้องสร้างตัว page layer ให้เขาในการทำงานเราทราบกันอยู่แล้วว่าฟิล์มของเรากว้าง 60 เซนเนาะก็ลงไว้ 600 มิล ส่วนยาวเท่าไหร่นั่นก็แล้วแต่ พอได้หน้ากระดาษปุ๊บสิ่งที่เราทำต่อมาคือเอางานตัวงานเราที่ทำ spot สีเรียบร้อยแล้วเข้ามาในตัวโปรแกรมตัวนี้ การเราเข้ามาใน Maintop เนี่ยมันจะมีโหมดตรงนี้ให้เลือกด้วย ผมจะเลือกเป็น Adjust to Picture Size เวลาเข้ามาปุ๊บตรง page layer ตรงนี้มันจะ crop เข้ากับตัวงานเราเป๊ะ ขนาดที่เอาเข้ามาจะเป็นขนาดที่ถูกต้องและไม่ผิดเพี้ยน มันจะมีข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้นิดนึงก็คือถ้าไฟล์ของเราเนี่ยมันใหญ่กว่าหน้า page setup ที่เราสร้างไว้เนี่ยตัว Maintop เองเนี่ยเขาจะย่อขนาดไฟล์ของเราให้มันอยู่ในหน้าเพจ เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราไม่ได้สังเกตปุ๊บเราทำงานต่อเนื่องเนี่ยงานของเราจะออกมาผิดไซส์แน่นอน เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้อง recheck กันดีๆนะครับ ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เอาไฟล์งานเข้ามาแล้วปุ๊บเราจะทำการ rip ไฟล์ออก เพื่อนำไปปริ้นบนโปรแกรมปริ้นเรา อย่างที่เห็นว่าสิ่งที่ต้องทำบน Maintop เลยเนี่ยคือเราต้องเข้ามาที่ Property ก่อนแล้วไป Auto Set Paper ตัวนี้ เพื่อให้ขนาดของไฟล์ที่พิมพ์เนี่ย เป็นขนาดที่ถูกต้องตามตัวงานเรา ถ้าสังเกตง่ายๆจะเห็นตรงนี้นะครับว่างานเราขนาดแค่นี้แต่page layout มันใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้กดเซฟตรงนี้ปุ๊บเขาจะถือว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของที่มีตัวงานอยู่ทั้งหมดซึ่งจริงๆแล้วเรามีแค่นี้ ให้กดเสร็จตรงนี้ปุ๊บ ขนาดจะเป็นขนาดที่ถูกต้องทันที และกดโอเคปุ๊บ จะเห็นว่าขนาดเป็นขนาดที่ถูกต้องแล้ว อย่าลืมดูเช็คตรงตัว mirror ของตัวโปรแกรม Maintop ด้วยว่าไฟล์ที่กราฟิกทำมากลับด้านแล้วหรือยังหรือยังไม่ได้กลับด้านแต่ส่วนใหญ่แล้ว ผมเชื่อว่าหลาย ๆ เจ้าเนี่ยไม่ได้กลับด้านมา เพราะฉะนั้นให้กลับที่ตัวโปรแกรมตรงนี้และกด print to file เพื่อเซฟตัวงานออก ทีนี้ตัวงานที่เซฟออกไปเนี่ย มันจะเป็น .prn หลังจากเซฟออกนี่คือการ rip ไฟล์ เราก็ต้องรอให้เขา rip ให้เสร็จขั้นตอนต่อมาหลังจาก rip เสร็จปุ๊บ เราก็จะไปดูโปรแกรมสั่งปริ้นหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้คือโปรแกรม Print Dream สำหรับตัว DFT ของที่ Inkspa เราใช้กันนะครับ เราก็เอานำไฟล์เข้ามาตัวไฟล์เราที่ทำไว้เมื่อกี้จะเป็น test 01ก็คืองานตัวนี้ มันจะขึ้นชัดเจนว่าตัวงานของเราจะมีทั้งหมด 5 สี อันนี้จะเป็นด่านแรกเลยถ้าเราเห็นว่าตรงนี้ขึ้นว่าเป็น4 color ก็คือ 4 สีปุ๊บ นั่นคือไฟล์ที่ทำ spot สีมาเนี่ยผิดแน่นอน เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องขึ้น 5 สี เพราะเราใช้สี CMYK และสีขาว W อีก 1 สีนะครับ หลังจากเอาเข้ามาปุ๊บ เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าตัวอย่างเรา 5 สีครบ ชื่อไฟล์ขนาดถูกต้องไหม หลังจากนั้น เราจะมาต่อกันในเรื่องของการ Copy นะครับ การ Copy เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าตัวโปรแกรมของเรามันจะมีการสร้าง Copy ในตัวงานตรงนี้ได้ ก็คือเราจะมีทั้ง Copy X Copy Y Copy X ก็คือการ Copy ในแนวด้านข้าง ในส่วนตรงนี้เนี่ยลูกค้าสามารถคำนวณได้เลยว่างานของเรามีความกว้างอยู่เท่าไหร่ แล้วเราสามารถเรียงได้ทั้งหมดกี่ชิ้น เพราะว่าฟิล์มเราเนี่ยมัน fix ชัดเจนอยู่แล้วว่าฟิล์มเรามันกว้างแค่ 60 เซนเนาะ เพราะฉะนั้นมันคือ 600มิลลิเมตร ถ้าเทียบจากตรงนี้ก็คือตีง่ายๆ 140 มิล เพราะฉะนั้นงานเราวางได้ประมาณ 4-5 ชิ้น ซึ่งถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยก็อาจจะล้น เพราะฉะนั้นผมจะตั้งไว้ประมาณ 4 และความยาวก็แล้วแต่เราเลยว่าเราจะทำลงมากี่คอลัมน์กี่แถว ผมอาจจะลองคีย์ไว้ที่ 2 นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ชัดเจนคือตัวไฟล์ของเราตรงนี้ เลข number copy เนี่ยเขาจะรันให้เรา auto เราสร้าง copy ออกมาด้านข้าง 4 แถวเป็น 2 แถว เพราะฉะนั้น 8 ชิ้น ถ้าเราเพิ่มตรงนี้เป็น 5 มันก็จะกลายเป็น 20 ชิ้น เครื่องจะคำนวณให้ทันทีแล้วก็โชว์ว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ อันนี้ผมลอง test ที่แถวเดียวนะ 4 ชิ้น ตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนเพิ่มเติมของตัวโปรแกรมก็คือเราสามารถตั้งเรื่องของระยะห่างระหว่างแถว ก็จะมีตัว ฟังก์ชันให้เราสามารถกรอกได้ว่าเราอยากให้งานเนี่ยมีช่องไฟห่างกันเท่าไหร่ในระยะของแกน x และแกน y ก็คือในแนวข้างและก็แนวยาวที่เลื่อนออกมานะครับ และยังมีในส่วนของการ crop ตัวงาน เราสามารถเลือกส่วนได้ว่าเอ๊ะฉันอยากได้แค่ตรงไหนเนี่ยก็สามารถลากได้เลยปุ๊บ อยากปริ้นแค่ตรงนี้เพื่อเป็นงานแก้ก็สามารถทำได้เช่นกัน เรามาดูกันต่อในตัวงานว่าหลังจากปริ้นออกมาเนี่ยงานจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ครับอันนี้เราจะมาดูกันต่อนะว่าเราสั่งพิมพ์งานเป็นยังไง ยังไงแล้วก่อนพิมพ์งานทุกครั้งผมจะแนะนำลูกค้าอยู่เสมอก็คือ แนะนำว่าให้พิมพ์ตัว nozzle check เพื่อ test เส้นออกมาดูก่อนว่าหมึกของเราหัวพิมพ์ตัวเนี้ยฉีดหมึกออกมาครบไหมก่อนเริ่มพิมพ์งานงานจะได้ไม่ต้องเสียออกมาแล้วก็ไม่ต้องเสียฟิล์มฟรีเนาะ อันนี้ผม test ไปแล้ว ผมก็จะเริ่มพิมพ์งาน ตัวที่เรา ดูกันไปเมื่อกี้ที่เราหลิบแล้วก็ทำเข้าโปรแกรมไว้เซตไว้ให้พิมพ์4แถว ส่วนสุดท้ายตอนนี้เราก็จะมาพูดการบำรุงรักษาและดูแลตัวเครื่องให้สามารถอยู่ใช้งานกับเราไปได้อย่างยาวนานส่วนแรกเลยเนี่ยก็คือในส่วนของตัว damper ก็คือส่วนนี้เป็นตัว กากหมึกก่อนที่จะจ่ายเข้าตัวหัวพิมพ์ damper ตัวนี้ปกติแล้วเนี่ย ตัววาล์ว O-ring ที่อยู่ด้านใต้ damper ที่เสียบลงไปที่หัวพิมพ์ตัวนี้มันจะเป็นแค่ตัววาล์วยางเพราะฉะนั้น เวลาใช้งานไปนานเนี่ยยางตัวนี้มันจะเสื่อมสภาพและยืดออกทำให้การจ่ายหมึกลงไปที่หัวพิมพ์เนี่ยอาจจะจ่ายได้ไม่ดีพอเพราะฉะนั้นตัว damper พวกนี้แนะนำว่า ประมาณสัก 6 เดือนถึง 8 เดือนเนี่ยให้เปลี่ยนชุดใหม่ เพื่อการทำงานที่ดีขึ้นและการต่อเนื่องของการไหลของหมึกในส่วนต่อมาด้านใต้หัวพิมพ์ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัว cap ที่หัวพิมพ์เรานั่งอยู่แล้วก็ตัวใบปาดหมึกในส่วนนี้เนี่ย เราจะต้องทำความสะอาด ทั้งก่อนเริ่มงานและหลังเลิกงานทุกวันเพื่อที่อะไร ผมเลื่อนออกไปเห็นปุ๊บเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้ส่วนของ cap ทั้งหมึกสีและหมึกขาวหมึกสีเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเยอะเท่าไหร่แต่หมึกขาวจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า มีสีที่ออกมาเกาะอยู่ตามขอบข้างนี้เกิดจากมีการใช้งานและก็มีการสั่งคลีนหัวพิมพ์หมึกเนี่ยจะมาเกาะตามขอบตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้แนะนำว่าให้เพื่อนๆทำความสะอาดโดยหาผ้าสะอาดมาเช็ดออก เพราะว่าเนี่ยถ้าปล่อยให้แห้งเนี่ยอันนี้ผมปล่อยทิ้งไว้ ให้ดูกันเนี่ยเวลาลอกมาเพื่อนจะเห็นเลยว่าที่ผมบอกว่ามันผสมยางพารานะจะลอกออกมาเป็นแผ่น แผ่นแบบนี้เนี่ยผลที่ตามออกมาคือมันจะไปเกาะอยู่ใต้หัวพิมพ์ แล้วก็ ทำให้หัวพิมพ์เนี่ย ตัน ปัญหาต่อมาคือเปลี่ยนหัวพิมพ์ หลังจากนั้นส่วนอื่นที่เราต้องดูแลรักษาอีกก็คือใบปาดหมึกเนี่ยเราก็ต้องทำความสะอาดเช่นกันเพราะตรงนี้จะเป็นตัวที่โดน ประกบกับหัวพิมพ์โดยตรง ซึ่งถ้ามีหมึกที่ติดอยู่บริเวณพวกนี้เนี่ยอาจจะเข้าไปติดในหัวพิมพ์เวลาทำความสะอาดและทำให้หัวพิมพ์ตันได้เช่นกัน ตรงนี้ก็ทำความสะอาดทั้งเช้าก่อนเลิกงานแล้วก็เย็นหลังเลิกงาน แล้วก็ในกรณีที่ เราไม่ได้ใช้งานเครื่องหลายวัน อันเนี้ยเป็นข้อควรระวังอย่างยิ่งสำหรับเครื่องตัว DFT เลยเพราะอาจจะทำให้เกิดหัวพิมพ์ตันได้ ให้ทางผู้ใช้งานเนี่ยคือเอาทิชชู่เปียกตัวเนี้ยชุบน้ำยาทำความสะอาด แล้ววางบริเวณบนตัวแคปตัวนี้ เพื่อให้หัวพิมพ์มาประกบและ น้ำหมึกจะได้ไม่แห้ง หัวพิมพ์จะได้ไม่ตันสามารถกลับมาใช้งานได้ปกติหลังจากหยุดงานไปหลายวัน อันนี้ก็เป็นข้อควรระวัง ส่วนใต้หัวพิมพ์เราก็ต้องทำความสะอาดด้วยเช่นกัน สำหรับการทำความสะอาดใต้หัวพิมพ์พระเอกของเราก็คือตัว cotton bud ตัวนี้สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเนาะ ไว้ใช้ทำความสะอาดใต้หัวพิมพ์ให้ชุบน้ำยาทำความสะอาดเสร็จแล้วทำความสะอาดบริเวณใต้หัวพิมพ์โดยรอบให้ทั่วทั้งหัวสีและหัวขาวนะครับ แนะนำว่าใช้ไม้แยกกันแล้วสีจะได้ไม่ปนกันทำความสะอาดเช็ดเนี่ยไปทางเดียวกัน อย่าถูไปถูมา ซึ่งอันนี้อาจจะส่งผลให้หัวพิมพ์ได้มีปัญหาได้ อันนี้คือวิธีการทำความสะอาดเบื้องต้นและการป้องกันหัวพิมพ์ตันอย่างง่ายที่สามารถทำได้ทั่วไปครับผม หลังจากได้รับทราบข้อมูลไปหมดแล้ว ผมหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในการใช้งานเครื่องหน้าตาเครื่องแล้วก็รวมถึงทริคในการใช้โปรแกรมในการตรวจเช็คงาน แล้วก็การบำรุงรักษาเครื่องที่ควรจะต้องทำกันเป็นประจำอยู่ทุกวันนะครับผม ก็ยังไงแล้วเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูเครื่องปริ้นตัวอื่นของ Inkspa ได้ ในช่องทางที่เป็นของไม่ว่าจะเป็นเพจ Inkspa หรือใน channel ของ YouTube Inkspa นะครับถ้ายังไงเดี๋ยวให้ขึ้นลิงก์ไว้ด้านล่างนี้เนาะ ถ้ายังไงแล้วขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ถ้ายังไงแล้วก็คอมเมนต์แจ้งกันมาได้ถ้ามีปัญหาตรงไหนยังไงสามารถให้คำปรึกษาได้ตลอดครับผม ยินดีครับ สวัสดีครับ